สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับผมวันนี้เราก็มากันอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้เราก็มาอ่าทำรีวิวจัดส่งให้กับลูกค้านะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับอันนี้เป็นผ้าสำรองใช้ลูกค้าประจำของ Tiger Mop นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับ อ่าอันนี้จัดส่งไปที่ อำเภอบ้านหมอจังหวัด สระบุรีนะครับผมเป็นลูกค้าประจำของ Tiger Mop นะครับใช้งาน กันต่อเนื่องนะครับอ่าปกติเราจะไปมีอ่าทีมงานน้องๆ Delivery ดูแลกันถึงที่บ้านเลยนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดก็ อ่าเราก็บริการจัดส่งใน Tiger Mop Online นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปจัดส่งให้ลูกค้านะครับผมที่ J&T นะครับยังไงก็คอยติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ J&T กันเลยครับ
สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับอ่าวันนี้ก็มากันที่ J&T นะครับเราก็ อ่ามาจัดส่งของให้กับลูกค้าเป็นลูกค้าประจำของ Tiger Mop นะครับอ่าปกติเราก็จะมาจัดส่งให้ลูกค้าที่ J&T กันเป็นประจำนะครับอ่า J&T เราจัดส่งให้ลูกค้า สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ Tiger Mop Online นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับ อ่าอันนี้จะส่งไปที่อำเภอ บ้านหมอนะครับ จังหวัด สระบุรีนะครับผมลูกค้าที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดจังหวัดสระบุรีก็รอรับอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าประจำของ Tiger Mop ที่ ปกติเราจะไปดูแลกันที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ สามารถทักมาสอบถามและเราก็จัดส่งในระบบ Tiger Mop Online นะครับจัดส่งถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับ ให้กับลูกค้านะครับผมยังไงลูกค้าอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีก็รอรับอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ส่วนลูกค้าในอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีเป็นลูกค้าประจำของ Tiger Mop ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ทักมาสอบถามกันนะครับ ก็จะมีลิงก์เพจอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะมี Line ไอ ดี อยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับ จะส่งในระบบ Tiger Mop Online ครับ สวัสดีครับ